ว่าน้องเขามีปัญหาเรื่องแบบฟันเหมือนฟันบิดค่ะ ฟันบิดเราเลยรู้สึกว่าเออมันรอต่อไปไม่ได้แล้วควรที่จะเข้ามาปรึกษาว่าจะแก้ไขยังไง เพราะว่ายิ้มแล้วเขายิ้มไม่สวยอะค่ะ ฟันมันฟันมันเบี้ยว ครั้งแรกเลยที่เจอคุณหมอเลยก็คุณหมอก็ดูอย่างละเอียดเลยค่ะ ก็เริ่มจากถ่ายรูปเอ็กซเรย์แล้วก็มา ดูว่าปัญหาของเขาคืออะไร แล้วก็การแก้ไขปัญหาคืออะไร ก็คุยให้คุณแม่ฟังอย่างละเอียดเลยว่ามีวิธีไหนบ้างที่ช่วยทำให้เขาได้ดีขึ้น แล้วก็สาเหตุของปัญหามันเกิดจากอะไรบ้างเนี่ยค่ะ อย่างของน้องเขาปัญหาฟันเบี้ยวมันเกิดจากปัญหาภูมิแพ้ คุณหมอเขาก็มองออกในจุดนั้น แล้วก็แนะนำวิธีการแก้ไขแล้วค่ะ หาทางออกร่วมกันว่าวิธีไหนที่จะทำให้น้องเนี่ยใส่อุปกรณ์ได้ได้ดีที่สุด แล้วก็เลือกเครื่องมือที่จะตอบโจทย์ต่อการใช้ชีวิตได้เรียบง่ายที่สุดค่ะ แล้วเขาก็สามารถที่จะ ถอดเองใส่เองได้ แล้วคุณหมอก็เหมือนคุยกับเขาเป็นการส่วนตัวว่าให้เขา รู้จักรับผิดชอบในการดูแล อุปกรณ์ที่ใส่อะค่ะ ทั้งเรื่องการทำความสะอาด การถอดการใส่ ต้องใส่นานแค่ไหน หรือว่าแบบจะต้องใส่ตอนทานอาหารด้วยไหม ใส่ตอนนอน ด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ